สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการตรวจสอบนะครับคอมเพรสเซอร์ว่ายังสามารถใช้งานได้หรือไม่นะครับ อุปกรณ์ที่จะใช้อันนี้เป็น มัลติมิเตอร์นะครับ แบบดิจิตอลหรือใช้แบบเข็มก็ได้เหมือนกันนะครับ คอมเพรสเซอร์ครับแบบลูกสูบหรือโรตารี่ก็ได้นะครับ จะใช้ขั้นตอนเดียวกัน อันดับแรกนะครับมาตรวจสอบไฟรั่วลงโครงก่อนหรือไฟรั่วลงกาวนะครับ ก็ เสียบสายวัดครับ แล้วก็ ปรับไปที่ย่านวัดโอห์มนะครับ ที่ สองร้อย ถ้าเป็นแบบเข็มก็คูณสิบนะครับ แล้วก็วัดขั้วครับขั้วไหนก็ได้กับโครงที่ไม่เป็นสีนะครับที่ไม่ที่ไม่โดนสีครับ อาจจะเป็นตรงท่อทองแดงแบบนี้ก็ได้ ถ้าไม่ขึ้นก็แสดงว่าไฟไม่ลงโครงอ่ะ ต่อไปนะครับเป็นการวัดขดลวดของคอมเพรสเซอร์นะครับ ว่าอยู่ในสภาพดีหรือเปล่า อันดับแรกเลยตั้งย่านวัดของมัลติมิเตอร์นะครับ อันนี้แบบดิจิตอลนะครับ ตั้งไปที่ย่านวัดโอห์มสองร้อยนะครับ ถ้าเป็นแบบเข็มตั้งไว้ที่ย่านวัดโอห์มคูณหนึ่ง นะครับ อ่ะ หลังจากนั้นเราก็มาดูครับที่คอมเพรสเซอร์จะมีขั้วระบุอยู่ก็คือขั้ว C S กับ R นะครับ ขั้ว S เนี่ยจะเป็นขั้วของขดลวดสตาร์ทนะครับ ส่วนขั้ว R เป็นขั้วของขดลวด run นะครับ โดยนะครับ เราจะวัดเนี่ยวัดเป็นคู่นะครับ ก็คือขั้ว C กับ S C กับ R แล้วก็ S กับ R นะครับ โดย ขั้ว S กับ C เนี่ยจะมีค่าความต้านทานนะครับที่มากกว่าขั้ว C กับ R นะครับ เพราะว่าขดลวดเนี่ยเล็กกว่า เล็กกว่าขั้ว C กับ R ทีนี้เรามาลองวัดดูครับ การวัดก็วัดเป็นคู่นะครับ อันดับแรกก็วัด C กับ S ก่อน แล้วเราก็จดค่าไว้ นะครับ แล้วก็ C กับ R นะครับ แล้วก็ S กับ R ครับ อ่ะทีนี้เราก็มาดูกัน อ่ะหากวัดแล้วนะครับ ค่าโอห์มที่วัดได้เนี่ยไม่ขึ้นเลย แสดงว่าขดลวดขาดนะครับ อีกกรณีหนึ่งคือวัดแล้วค่าโอห์มออกมาเท่ากัน แสดงว่าขดลวดลัดวงจรนะครับ อ่ะคอมเพรสเซอร์ที่ดีนะครับ วัดแล้วเนี่ยขั้ว C กับ S C กับ R นะครับ ค่าโอห์มทั้งสองค่านี้นะครับ รวมกันเนี่ย จะต้องได้เท่ากับค่าที่เราวัด S กับ R นะครับ หรือห่างกันนะครับไม่เกินหนึ่งโอห์ม คือคอมเพรสเซอร์ที่ดีนะครับ แล้วก็ C กับ S แล้วก็ C กับ R เนี่ยค่าโอห์มที่ได้นะครับ จะต้องห่างกันมากกว่าหนึ่งโอห์มขึ้นไปนะครับ จึงจะเป็นคอมเพรสเซอร์ที่ดีนะครับ สำหรับการวัดนะครับขดลวดของคอมเพรสเซอร์นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ หากใครมีคำถามหรือข้อสงสัยนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาไว้นะครับที่ใต้คลิปเลย แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดชมคลิปดีๆเนี่ยก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้นะครับ เราจะทำคลิปดีๆออกมาให้ดูกันเรื่อยๆเลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ